สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่ออธิบายวิธีการค้นหาคำทวงหนี้นะครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่เคยทำการค้นหานะครับ ต้องการที่จะค้นหา หรือว่าท่านที่ยังค้นหาไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ท่านสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ยื่นเอกสารนะครับกับคปภ.นะครับ ก็จะได้ใบนี้มานะครับ ก็จะมี QR code นะครับ ให้ท่านสามารถที่จะสแกนเข้าสู่ระบบเพื่อจะค้นหาคำทวงหนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นของทางฝั่งกปบนะครับ ก็จะมีให้สแกนเช่นกันนะครับ หรือช่องทางอื่นๆนะครับ ท่านสามารถสแกนเข้าสู่ระบบได้นะครับ เข้ามาหน้าระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีด้านบนกับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายด้านล่างก่อนนะครับ วิธีแรกกับด้านล่างจะง่ายกว่านิดนึงครับ ด้านล่างนะครับให้ลูกค้าไปที่ชื่อของบริษัทนะครับ เราก็เลือกชื่อของบริษัทที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่เลขประจำตัวนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ด้านล่างสุดครับ ใส่รหัสตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นไม่ชัดไม่มั่นใจนะครับ สามารถกดตรงนี้นะครับสามารถ refresh หรือเปลี่ยนภาพได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการกดค้นหาครับ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับอันนี้แสดงว่าท่านอยู่ในระบบแล้วนะครับ ก็จะมีเลขคำขอนะครับ แล้วก็ชื่อบริษัทครับ ส่วนหลายท่านที่คลิกเข้ามาแล้วยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะครับ อาจจะอยู่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการให้นะครับผม หรือถ้าจะให้ชัวร์จะให้แน่ใจนะครับ ไปดูที่วิธีที่2ครับ เมื่อสแกนแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้ครับ ให้ท่านลงทะเบียนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ กดเข้าไปเลยครับที่ลงทะเบียนนะครับ กดแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านตั้งค่ารหัสผ่านนะครับ2บรรทัดให้ตรงกันนะครับ ตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มีตัวเลขและสัญลักษณ์นะครับ ผสมกัน 8-16 ตัวอักษรนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าตรงกันหรือเปล่านะครับ ให้กดไปที่รูปดวงตาตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า ท่านได้กดตัวไหนไปบ้างตรงกันหรือเปล่านะครับ ใส่ให้ครบนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ให้ครบนะครับ ประเภทบัตรนะครับ เลขประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลวันเกิดนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ ใส่จนถึงบรรทัดสุดท้ายที่อีเมลครับ หลังจากที่ท่านใส่อีเมลแล้วนะครับ ให้คลิกตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ใส่รหัสตามภาพที่ท่านเห็นเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดค้นหาครับ ก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกท่านไปที่ค้นหาคำทวงหนี้ นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยครับผม ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ไปกดเลือกชื่อบริษัทครับ เลือกชื่อบริษัทที่เราต้องการค้นหานะครับ เมื่อคลิกที่ชื่อบริษัทแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่าค้นหาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับผม ก็จะแสดงรายการนะครับว่าเรามีเลขคำขอกี่รายการนะครับ มีบริษัทอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเลขคำขอแล้วก็ชื่อบริษัทนะครับ ให้ทุกท่านกดไปที่เลขคำขอครับ กดแล้วก็จะขึ้นสู่หน้านี้นะครับ ขั้นตอนดำเนินการนะครับ มีหลายขั้นตอนมากนะครับสำหรับของผมเองตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของยื่นคำทวงหนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยหลาย ๆ ท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมจะติดตามข่าวสารนะครับมาอัปเดตให้ตลอดนะครับผม อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ยื่นคำทวงหนี้และเอกสารนะครับ ก่อนวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ อย่าลืมกันนะครับผม เพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับ รบกวนนะครับผมฝากทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ